สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง BOB V.A.C นะครับ ก็วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่ชอบการแต่งตัวแนว streetwear วันนี้บ๊อบบี้มี สินค้าเด็ดๆนะครับ แบรนด์เด็ดๆ แล้วก็โปรเด็ดๆ จะมาแนะนำในแพลตฟอร์ม Lazada บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้ Lazada หันมาลุยแนวเสื้อผ้า streetwear เพราะฉะนั้นคือจะมี option มี selection ให้เลือกหลากหลายและมีเยอะมาก ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Lazada กับ Sneaker Party ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับ ว่าแบบเฮ้ยแม่งอยากได้สินค้ารุ่นนู้นรุ่นนี้สั่งไม่เคยทันกดไม่เคยทัน ถ้าไม่อยากพลาดกดเข้ากันมาดูต่อกันได้เลยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับในเมื่อกี้ว่าเอ้ย วันนี้เนี่ยเราจะมามีโปรโมชั่นนะครับ มีข่าวมาแนะนำให้เพื่อนๆดีกว่าใช้คำว่าข่าวดีกว่า เพราะว่ามันก็เป็นเหมือน การกระจายข่าวนี่แหละว่าเฮ้ยทาง Lazada เนี่ยร่วมมือกับทาง Sneaker Party เหมือนจัดคล้ายๆเป็น online market เพื่อมาลุยตลาด streetwear มากขึ้น คือก่อนหน้านี้ คือด้วยความที่ว่าเราเสพ streetwear มันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราก็จะพอรู้ว่าเอ้ยมันมีแบรนด์อะไรบ้าง แบรนด์ไทยมีอะไรน่าสนใจบ้าง หรือว่าถ้าเราชอบเนี่ยเราจะไปซื้อของที่ไหน แต่ว่าสมัยนี้ข่าวสารมันเยอะมาก แล้วบางทีเราก็ตามเว็บนี้เว็บนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันมีแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนที่ดังขึ้นมา หลายๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้จัก แต่ว่า Sneaker Party และ Lazada เนี่ยเหมือนก็ทำให้การเลือก shopping สินค้าแนว streetwear เนี่ยมันง่ายขึ้นด้วยการทำเหมือนเป็นหน้า landing ขึ้นมา เพื่อให้คนที่ชื่นชอบ streetwear อย่างพวกเราเนี่ยไม่ต้องไปทำการบ้านเยอะ ก็คือแค่กดไปที่ลิงก์ที่เราใส่ไว้ข้างล่างเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นมาให้หมดเลย ซึ่งแบรนด์ที่เอาเข้ามาขายเนี่ย ก็แน่นอนว่าไม่ใช่แบรนด์แบบน้องใหม่แล้วไม่มีใครรู้จัก แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เหมือนได้รับการยอมรับแล้วในวงการ streetwear ในขณะนี้นะก็จะมี Nice Feet มี Rundown Youth นะครับ Galaxy ซี เอ็น เอ็กซ์ One Drink นะครับ One Drink หลายๆคนนี้น่าน่าจะรู้จักแล้ว Get Rich Easy อะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วก็เข้าไปเนี่ยมันซื้อของได้ง่ายมาก คือเมื่อก่อนเนี้ยบางทีเราอาจจะเล่น ไอ จี ดูแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แล้วก็เอ้ยเราอยากได้เสื้อตัวนี้จากแบรนด์นี้เราอยากได้กางเกงตัวนี้จากอีกแบรนด์หนึ่งคือบางทีมันก็มีความลำบากในการสั่งของ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปที่ landing page ตรงนี้เนี่ยใน Lazada เนี่ยคือบางทีเราสามารถเข้าไปแล้วก็จะเลือกได้เลยว่าเฮ้ยเราชอบเสื้อจากแบรนด์นี้ว่ะเราอยากได้ Dunk จาก Nice Feed ว่ะอยากได้กางเกงจากเอ้ย Get Rich Easy อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าเวลาที่เราเลือกเนี่ยมันมีความเป็น marketplace มากขึ้น ซึ่งตรงนี้ส่วนตัวเรามองว่ามันดีมากๆ เพราะว่ามันทำให้ชีวิตของคนที่ shopping สาย streetwear เนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปดูว่ามันมีสินค้าอะไรบ้าง และมันซื้อของได้ง่ายมากแค่ไหนว่าเอ้ยบ๊อบบี้จะโม้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ให้เห็นกันชัดๆเลยว่ามันใช้งานง่ายก็คือเรากดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาละเฮ้ย Sneaker Party ครั้งแรกกับการรวมสินค้า streetwear มากที่สุด ซึ่งเขาก็ไม่ได้ โม้หรือพูดเกินเลยนะเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยมี New Balance มี New Era เอ็น วาย แอล เอ นะครับ Converse แต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะมีโปรโมชั่นเดือดๆเข้ามา บางทีมันเป็นโปรโมชั่นที่ อยู่แป๊บเดียวอ่ะคือบางทีใครดีใครได้ใครมาก่อนได้ก่อนนะเพราะของดีของราคาเดือดๆมันอยู่แป๊บเดียวอยู่แล้ว แล้วก็มันก็มีพวกคอนเทนต์ by Sneaker Party นอกจากซื้อของแล้วบางทีเราก็ไม่อยากพลาดข่าวต่างๆของวงการ streetwear ด้วยให้รองเท้ารุ่นไหนออกสีไหนจะออกบางทีเราก็ต้องไม่พลาด นี่ก็จะมีพวก recommend brand นะครับแบรนด์ที่บอกไปเมื่อกี้ก็จะมีอย่าง Nice Feet นะครับที่เป็น reseller ที่เชื่อถือได้นะครับแบรนด์เสื้อผ้า Rundown Youth นะครับเนี่ยก็จะมี up to สามสิบเปอร์เซ็นต์คือมันมีแบรนด์เยอะมาก คือไม่ใช่แค่แบรนด์อินเตอร์อย่าง ASICS Swatch New Balance มันก็จะมีแบรนด์ไทยอยู่ด้วย มันง่ายขึ้นเยอะคือจากการที่ตอนแรกเราอาจจะ follow ของแต่ละแบรนด์แยกๆกัน แต่บางทีเวลาที่เราจะสั่งของอ่ะมันก็จะมีความยากอยู่เพราะว่าเราต้องกรอกข้อมูลแบบ สาม ครั้ง สี่ ครั้งสำหรับแต่ละแบรนด์ แต่ว่าพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเจออะไรเราก็กดกดกดเลื่อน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 ง่ายมาก แล้วก็พออยู่บน Lazada มันก็จะเห็นได้ว่าน่าเชื่อถือ พอมีความเป็น Lazada ปุ๊บอยู่บนแพลตฟอร์ม Lazada เนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าเออแม่งน่าเชื่อถือมันไม่น่าจะโกงเราได้นะหลักๆก็ประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกคือ มีโปรโมชั่นเดือดๆอยู่ตลอดเวลาด้วยนะบอกได้เลยเมื่อกี้คือลองไปเลื่อนไปไถมาดู คือจะบอกว่าประสบการณ์การเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆ มันง่ายมากๆ มันจ่ายเงินเสียเงินง่ายช็อปง่าย เรารู้สึกว่าเราไป one stop ที่เดียวจบนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเป็นจุดประสงค์หลักของการร่วมมือกันระหว่าง Sneaker Party กับ Lazada แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จากกันไปก่อนที่เราจะ ปิดคลิปในวันนี้นะครับ ก็มี Birthday Party ซึ่งมันจะเป็นโปรโมชั่นที่บ๊อบบี้บอกไปช่วงแรกว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดว่าไอ้ Birthday Party นี้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึงวันที่ สาม เมษาซึ่งในช่วงนี้เนี่ยจะมีช่วงที่ลดเยอะมากๆ แล้วก็มีช่วง Flash Sale ซึ่งสำหรับคนที่ติดตามเพจ Sneaker Party อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า Flash Sale ที่ทำกันมาเนี่ยคือบางทีมันเอารองเท้าราคา resale เป็นหมื่นมาขายแค่ราคา retail สามสี่ พัน แล้วก็ทุกครั้งคือแม่งหมดไวมาก แล้วก็คิดว่าครั้งนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะต่างกัน เพราะฉะนั้นก็เลยอยากมากระจายข่าวให้เพื่อนๆ รู้กันว่าเฮ้ย ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง สาม เมษา มีโปรโมชั่น มี flash sale มี Birthday Party เดือดเดือดนะครับ เดือดเดือดนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ รีบไปโหลดแอปไป bookmark เว็บไว้ไปจดปฏิทินในวันไว้ตั้งเตือนไว้นะครับนะก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปด้วย แล้วเดี๋ยวก็จะพยายามเอารีวิวรองเท้ามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย